เฮ้ยพี่กำลังไม่เห็นเว้ย โอ้ เฮ้ยขึ้นไปนั่งไงวะน่ะ
ไม่มีอะค่ะ อุ้ม ทุกคนเดี๋ยวอะไรวะนะ ขออนุญาตซูมก่อน
โอ้พี่กำไรแกเจออะไรเนี่ย
ซูมแล้วค่ะทุกคนซูมไปที่เก้าอี้มันเลื่อนนะ
ผมต้องเอาพี่กำไรมาอีกรอบหนึ่งพี่กำไร ทำยอดวิวดีมากเลย พี่กำไรคือผู้หญิงที่มาล่าท้าผีคนเดียวครับเดินเดี่ยว จากช่องล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ครับแต่ช่องใน YouTube เขาชื่อแค่ล่าพิสูจน์แค่นี้แต่ใน Facebook ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นี่คือพี่กำไรเขามาที่บ้านร้าง ที่เฮี้ยนสุดๆเฮี้ยนยังไง ทุกคนห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปดูพี่กำไรกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันตอนท้ายนะ ว่าเจออะไรบ้าง
ไปไงวะเนี่ย
ผมโคตรชอบเลยอะติดเลยอะ
บันได โอ้โหบันไดมันจะพังนะ เดี๋ยว ทุกคนคะบันไดมันจะพังนะคะ เดี๋ยว โอ้
สวัสดีครับคุณกบ
โอ้ยไม่ถนัดเดี๋ยว โอ้ย โอ้ ทุกคนมันบ้านนะ โอ้
นี่คือบ้านทรงไทยเก่าๆแท้ๆเลยนะ
บันไดมันผุมันพังเลยอะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ ทุกคนมันเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านสองหลังนะคะมันมีฝั่งซ้ายคนอันนึงนะคะ แล้วก็ฝั่งขวานะคะทุกคน ทำไมได้ยินเสียงกลองตลอดเลยอะ ฮะ โอ้ ไปเข้าห้องกันดีกว่าทุกคน
นะชวนเข้าห้องแล้ว
เฮ้ย ทุกคนมีเสียงอ่ะ ห้องโน้นมีเสียงค่ะ เนี่ยเห็นปะ ห้องนู้น มีเสียง โอ้โห เฮ้ย เข้าห้องนี้ดีกว่าเฮ้ย มันมีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ยินนะเสียงผมไม่ได้ยิน
โอ้ย
สิ่งที่น่ากลัวคือได้ยินคนเดียวเนี่ยแหละ
หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หน้าต่างบ้านหนูยังน่ากลัวเลยทุกคน โอ้โห
เฮ้ยเงาเงา
ทุกคนเห็นอะไรวะ ตาฝาดปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใช่เสียงดนตรีไทยอ่ะใช่ค่ะ
ดนตรีไทยเหรอไม่ได้ยิน
เฮ้ย
พยายามฟังอยู่
ผมยาว มี เฮ้ย เอ้าไฟไม่โฟกัส ไปดูแม่งเลย ทุกคนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อยากรู้ต้องมาดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่กำไร เขาใส่
โอ้ยโอ้ยนี่ก็มีเสียง
ไปกันกี่คน
ซูมเหรอไม่ต้องซูมเข้าดูเลย
ไปคนเดียวครับพี่กำไรเดินคนเดียว
เข้าไปดูเลยค่ะเพื่อให้หายสงสัย จะได้รู้ว่ามันคืออะไร เข้าไปเลย ไม่ซูมแล้ว ซูมทำไมทุกคนเดินเข้าไปเลยจะได้รู้มันคืออะไร
จริงเหรอได้ยินเสียงกลองจริงเหรอ
เห็นตรงเนี้ย อะไรวะค่อยๆย่องดูก่อนนะแอบดู อะไรวะ
ไม่รู้ครับที่ไหนเขาไม่บอกหรอกครับ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างใน ไม่
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยบอกครับ
โอ้โห สูงโอ้โห
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมคะ โอ้โห หน้าต่าง ยังหลอนนะทุกคนคะ
โอ้โหหมอลิเก
โอ้โห หมอนรุ่นไหนวะเนี่ย ตอนแรกนะคะไม่รู้ใครเห็นเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ได้กินข้าวตาฝาด โอ้ยทุกคน โอ้แม่จะเว้ย สุดยอด โอ้โห เข้าไปโอ้โหไม้ มันเป็นไม้เก่านะคะ กิน โอ้โห โอ้ยสะดุ้งก็ตกใจเอง โอ้โหทุกคน ผ้าอะไรเนี่ย
มองเลยยะ ใช่ไหมเภสัช
ทุกคน
เด็กสมัยนี้รู้จักปะวะแป้งเภสัช
ผ้าอะไรอะ เฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย อะไรอะ เดี๋ยวมันมีกระจก
เอาแล้ว ตู้เปิดเองแล้วหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห หน้าต่างบานเนี้ยที่เห็นนะคะ กระจกรุ่นไหนวะเนี่ย
โอ้โห กาลเกตชัด
โอ้ เสาเก่าเฮ้ยมีเสียงอะ อุ้ยน่ะทุกคนตรงนั้นน่ะตรงหน้าต่างบานนั้นมันเหมือนเป็นรอยอะไรไม่รู้ค่ะเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ย มันมีรอยแปลกๆค่ะ มีเสือด้วยอะ ไป ห้องนี้อึดอัดจังเลย โอ้ อุ้ยไม่โฟกัสเลย ยายอยู่ห้องนู้นอ๋อมันเงียบใช่ไหมคะ เฮ้ย
ๆเฮ้ย
บอกห้ามเสียง มา อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย
ผ้าข้างหลังอ่ะ
มันมาจากไหนวะ
ผ้าข้างหลังเปิดตกใจ
ผ้าถุง ผ้าถุงผ้าถุงตรงไหนอะ ผ้าถุงตรงไหนอะคะ ฮะ
ไอ้นี่มันเปิด
มันมาจากไหนอะ
ตกใจ
มันไม่มีใครอะค่ะทุกคนมันไม่มีเนี่ย ในห้องมันไม่มีใครอะค่ะ ฮะ มันไม่มี ใครเห็นมั้งอะคะเห็นตรงไหน ผ้าถุงสีม่วง ตรงไหนอะคะ โหไอมือถือเครื่องนี้มันก็บังคอมเมนต์ เดี๋ยว หน้าประตู ตรงไหนอะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยพี่กำไรไม่เห็นเว้ย โอ้ เฮ้ยคือไปนั่งไงวะน่ะ
ไม่มีอะค่ะ ตรงไหนอะ
เฮ้ย พี่กำไรไม่เห็น อุ้ยน่ากลัวเนี่ย
ไม่มีอะค่ะ เขาเห็นอะไรกันวะ
เขาเห็นอะไรกันล่ะพี่เขาเห็นกันหมดเนี่ย
ฮะ คอมเมนต์ก็ค้างอีก
เออแกบอกว่าคอมเมนต์มันค้างด้วยเลย ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรกันตรงไหน
อะไรของเขาวะ มันไม่มีฮะ เขาเห็นอะไรของเขากันนะ
อือหือ
ทุกคนมันไม่มีอะไรอะ โอ้ยมีเสียง เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะ หลังตู้ในนี้ในห้องนี้ใช่ไหมคะ หลังตู้ห้องนี้หรือห้องนู้นทุกคน ห้องไหนอะคะ เดี๋ยว ตู้ไหน หลังตู้ ตู้ไหนของเขาอะ กลิ่นเหม็นมาก โอ้ย ออกมาข้างนอกหายใจออกหน่อย โอ้ยทุกคนดู โห มีเก้าอี้อะ เฮ้ย เฮ้ย
เก้าอี้แบบนี้ที่บ้านผมก็มีอยู่ตัว
เฮ้ย เก้าอี้ตัวนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ เสียงใครอะ โอ้ ตู้เล็กเหรอทุกคนยังสงสัยอยู่ตู้งงมากเลยอะ เก้าอี้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยทุกคน ใครเห็นบ้างอะ
เฮ้ยเก้าอี้
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย อะไรวะ ใครวะ เฮ้ย ทุกคนมันเก้าอี้สั่นทุกคน
เฮ้ย
อะไรวะ
เก้าอี้สั่น
เฮ้ย ตาฝาดปะเนี่ย ตาฝาดทุกคน ใครเห็นบ้างวะเนี่ย หรือเห็นอยู่คนเดียว ซูมไหม โอ้โห
อุ้ยเก้าอี้ลาก
คุณทวดคุณยาย คุณทวดคุณยาย
ว้าว
อุ้ยใคร โอ้โห ใครอยู่อะ ไปดูเหรอ อะไรวะ โอ้ ทุกคน ใคร มันไม่มีใครอะ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเอาลงดีกว่า
โคตรเจ๋งอ่ะ
ทุกคน ไป โอ้โห ทุกคน
ดูบ้านดิดูบรรยากาศแบบ แค่บรรยากาศ
อะไรวะ
แค่หน้าบ้านผมก็ไม่เหยียบเข้าไปละ
ไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้ย ไปเถอะทุกคน เห็นใครเห็นหัวใครอยู่นะ เอ้า เฮ้ย มันเห็นใครนั่งก้มหัวในนั้นเลยอะ ตาฝาด เฮ้ย เห็นอะไรอยู่ในนั้นนะคะ คน บันไดมันจะพัง
อื้อหือ
คุณยาย คุณยายนะคะอุ๊ย จะล่นนะ เฮ้ย ทุกคนคะข้างบน
โอ้โหเสียงเก้าอี้
เฮ้ยเสียง
เสียงเก้าอี้ลากว่ะ
เดี๋ยว
เก้าอี้มันหนักมากเลยนะเว้ยเก้าอี้แบบเนี้ยผมเคยมี
มา โอ้ยงูคาบงูเต็มเลย เสียงเก้าอี้ข้างบนเลื่อน โอ้ย ใครอะ ใครทำวะ
โอ้เก้าอี้เลื่อน
เฮ้ย ทุกคน
เก้าอี้เลื่อน
เฮ้ยซูม ทุกคนเดี๋ยวดูอะไรวะนะ ขออนุญาตซูมก่อน
โหพี่กำไรแกเจออะไรเนี่ย
ซูมแล้วค่ะทุกคนซูมไปที่เก้าอี้มันเลื่อนนะ เฮ้ย มันไม่มี โอ้ย ออกเหอะทุกคน คุณยายน่าจะยังอยู่ ฮะ
เก้าอี้หายไปแล้ว
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยตัวดำๆเนี่ย
โอ้โหทุกคนใครวะ ใครอะ เฮ้ย
ดูไม่ออกว่ะเห็นเป็นประตู
ไม่มีอะ
ผมเห็นเป็นประตูนะ
เฮ้ย
เสียงโอ้โหโอ้โหเสียง
ใครวะ ทุกคนว่าใช่คุณยายไหมอะ ใช่คุณยายไหมคะเนี่ย ไม่เห็นนะ ซูมเนี่ยซูมทุกคนซูมสุดๆแล้ว คุณยายคะหนูมารักษาค่ะหนูอยากรักษา ใครวะ
โอ้โหประตูเปิด
เฮ้ย
โอ้ย ใจเขาต้องขนาดไหนวะเนี่ยอุ้ยออกมาแล้ว
โอ้ย คุณยายคุณยายคุณยายอยู่แล้วคุณยายเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเฮ้ยเฮ้ยออกออก เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครได้ยินเสียงบ้างอะ ฮะ คุณยายหนูไปแล้วนะคะ เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรเดี๋ยว ซูม ซูม
อือหือ
โอ้
ใช่ไหมเนี่ยนั่งอยู่เงี้ย
ย อะไรวะน่ะ อะไรวะ เห็นอะไรอะ
มันดูไม่ค่อยออกอะเนาะ
โอ้ย อะไรวะ
ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมด
ใครวะน่ะ โอ้ย ใครอะ ใครยืนคุณยายใช่คุณยายไหมคะ ใครวะ โอ้ย โอ้ย ทุกคนเต็มเต็มเลยคุณยาย โอ้ ยโอ้ยโอ้ยออก ออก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 มาแล้วยายมา ออกมาออกมาคุณยายคุณยายอุ๊ย
ผมเพิ่งเปิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ชอบมากผม เลยสัปดาห์นี้เอาของแกมาเปิดอีก ซึ่งเขาอนุญาตแล้วนะครับผมพี่กำไรเขาอนุญาตแล้ว สถานที่นี้พี่กำไรแกบอกว่า เป็นเจ้าของเป็นคุณยายที่เลี้ยงผี เขาเรียกอะไรนะบ้านผีฟ้าเป็นแบบปอบผีฟ้าที่คอยรักษาคนอ่ะ แล้วคราวเนี้ย คุณยายอ่ะจะเสียชีวิตแล้วและลูกหลานเขาอ่ะ ไม่รับ ลูกหลานเขาไม่รับ สืบต่อ แล้วแกก็เสียชีวิตไปพร้อมกับวิชาของเขา ที่บ้านหลังนี้ครับ แล้วเฮี้ยนปะล่ะ ดูพี่กำไลเจอดิคุณยายที่นั่งอยู่บนตู้อ่ะ เฮ้ยแต่มัน เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่นั่งอยู่สมมุตินะสมมุติเฉยๆนะ สมมุติว่าเป็นคนที่นั่งอยู่จริงๆ คนไปนั่งอยู่บนตู้แบบนี้ ผมว่าก็อันตรายอยู่นะ ไม่รู้นะอันนี้ผมคิดเล่นๆ แต่ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ผมคิดเล่นๆถ้าเกิดว่าเป็นคนนั่งอยู่บนตู้ผมว่า ตู้ก็ล้มอยู่นะหรือก็ตอนช่วงพยายามขึ้นไปตอนแรกอะคือได้ยังไงนี่คือบ้านคุณยาย ที่เลี้ยงผีและเป็นปอบผีฟ้ารักษาคนแล้ว ไม่สามารถที่จะสืบวิชาให้กับลูกหลานได้เพราะลูกหลานไม่รับ แกเลยตายไปพร้อมกับวิชาของเขา ที่บ้านหลังนี้ และพี่กำไลก็มา ล่าท้าผี อย่างที่พวกเราเห็นเมื่อกี้ครับผม ให้กี่กะโหลกครับ พี่กำไลเอาไปเลยครับ5กะโหลก